ความยิ่งใหญ่ของฮุนได สองพันยี่สิบหก อยู่ที่นี่ และมันนิยามใหม่ สิ่งที่เราคาดหวังจากซีดานขนาดเต็ม เพรียวบางหรูหรา และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความยิ่งใหญ่ ผสมผสานความสง่างามแบบคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมที่ทันสมัย จากภาพรวมครั้งแรกการออกแบบแห่งอนาคตของมันดึงดูดความสนใจแถบไฟเลดที่ไร้รอยต่อด้านหน้าให้บุคลิกที่มีเทคโนโลยีสูง และเป็นตัวหนาในขณะที่เส้นที่สะอาด และเรียบง่ายสะท้อน ให้เห็นถึงภาษาการออกแบบที่พัฒนาขึ้นของ Hyundai นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ เป็นคำสั่งภายใต้ฮูดคุณจะได้รับตัวเลือกระบบส่งกำลังหลายตัวตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน ที่ผ่านการกลั่นไปจนถึงการตั้งค่าไฮบริดที่มีประสิทธิภาพ ไรนั้นราบรื่นและประกอบขึ้น พร้อมให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกเทิร์นฮุนไดได้ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในการขับขี่อย่างมาก และมันก็แสกงอให้เห็นระบบกันสะเทือน จะดูดซับการกระแทกได้อย่างง่ายดายทำให้การขับรถเป็นเวลานานก้าวเข้ามาข้างในและคุณได้รับการต้อนรับจากห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเล่ามากขึ้น วัสดุมีความหรูหราด้วยหนังนุ่มแสงโดยรอบและไม้จริง หรือการตัดแต่งโลหะ ขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าห้องนักบินดิจิตอลมีจอแสดงผลแบบพาโนรามาที่กว้างรวมทั้งกลุ่มเครื่องมือ และระบบสารบันเทิงรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto การควบคุมเสียง และแม้แต่การอัปเดตทางอากาศ ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังเพลิดเพลินกับพื้นที่วางขามากมาย และมีคุณสมบัติ เช่นที่นั่งที่มีช่องระบายอากาศแสงแดด และแพ็กเกจผู้บริหารที่มีอยู่มันหรูหราอยู่ด้าน หลัง The Grandeur ยังมีชุด Smart Sense Safety Suite ล่าสุดของ Hyundai รวมถึงการควบคุมความเร็วคงที่การปรับตัวช่วยในการรักษาเลนมอนิเตอร์มุมมองจุดบอด และระบบช่วยเหลือการขับขี่บนทางหลวงรุ่น สองพันยี่สิบหก นำไปสู่การแจ้งเตือน Driver เอ ไอ ที่ได้รับการปรับปรุง และความช่วยเหลือที่จอดรถแบบแฮนด์ฟรีคุณสมบัติ ที่น่าประทับใจอีกอย่างคือ Digital Key สามจุดศูนย์ ช่วยให้คุณล็อกปลดล็อกแหล่ พาเริ่มรถของคุณโดยใช้สมาร์ทโฟนของคุณ หรือแชร์กับครอบครัวหรือเพื่อนจากระยะไกลเพิ่มในระบบเสียงโบสระดับสูงโหมดไรที่ปรับแต่งได้และความเงียบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก อี วี บนท้องถนน และคุณมีซีดานเรือธงที่เป็นคู่แข่งกับคู่แข่งชาวเยอรมัน ที่ไม่มีป้ายราคาหรูหราในโลกที่พึ่งพา เอส ยู วี Hyundai Grandeur ปี สองพันยี่สิบหก พิสูจน์ให้เห็นว่ารถซีดานยังคงมีบทบาทที่ทรงพลังในการเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาสร้างขึ้นด้วยการดูแลระดับนี้เทคโนโลยี และการใส่ใจในรายละเอียดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้โดยสารคนขับรถครอบครัวหรือเพียงแค่คนทอง นี่ชื่นชมคุณสมบัติพรีเมียมความยิ่งใหญ่ ก็คุ้มค่าที่จะดูจริงจังแจ้งให้เราทราบว่าคุณคิดอย่างไรกับการออกแบบ และไม่ว่าจะเป็นสถานที่ในโรงรถของคุณหรือไม่